ศูนย์เรียนรู้เครือข่ายเกษตรผสมผสาน ไร่วริศรา ตั้งอยู่ในพื้นที่แขวงทับยาว เขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร เป็นหนึ่งในศูนย์เครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือ สพก เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตร ในรูปแบบเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่ และเกษตรผสมผสาน เนื่องมาจากเกษตรกรในพื้นที่ประสบปัญหาพื้นที่ทางการเกษตร มีปริมาณอินทรีย์วัตถุต่ำ จากการประกอบเกษตรกรรมเชิงเดี่ยวเป็นระยะเวลานาน และประกอบกับต้นทุนการผลิตสินค้า โดยเฉพาะปุ๋ยเคมี มีแนวโน้มราคาที่สูงขึ้น จากปัญหาดังกล่าว จึงทำให้นักวิชาการส่งเสริมเกษตรประจำพื้นที่ ได้ตระหนักและหาแนวทางในการแก้ปัญหา โดยได้ร่วมพูดคุย สอบถามปัญหา และร่วมส่งเสริมให้เกษตรกร เปลี่ยนรูปแบบการทำเกษตรแทนแบบเดิม โดยใช้เกษตรแบบผสมผสาน ซึ่งทดแทนในรูปแบบเดิมที่ทำการเกษตรในแบบเชิงเดี่ยว เพื่อลดปัญหาด้านการเกษตร โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรประจำพื้นที่ ได้ร่วมส่งเสริมความรู้ และสนับสนุนเกษตรกร ในการทำเกษตรแบบผสมผสานขึ้น โดยใช้ชื่อสถานที่ไร่วริศรา เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และพักผ่อนหย่อนใจ และต่อมาจึงได้จัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้เครือข่ายเกษตรผสมผสาน ไร่วริศรา โดยทางศูนย์ได้น้อมนำแนวพระราชดำริจากในหลวงรัชกาลที่ เก้า เป็นแนวทางในการประกอบอาชีพ เพื่อแก้ปัญหาด้านการเกษตรให้แก่เกษตรกร โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรพื้นที่ สอง ร่วมส่งเสริมความรู้ สนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ และชีวภัณฑ์ทางการเกษตร ส่งผลให้ปัจจุบัน ศูนย์เรียนรู้เครือข่ายเกษตรผสมผสาน ไร่วริศรา เป็นหนึ่งในศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรแบบผสมผสาน ต้นแบบของกรุงเทพมหานคร และเป็นศูนย์กลางการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร การบริหารจัดการแก่เกษตรกร รวมทั้งการให้บริการทางการเกษตร และเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในพื้นที่ ปัจจุบันศูนย์เรียนรู้เครือข่ายเกษตรผสมผสาน ไร่วริศรา ประกอบไปด้วยฐานเรียนรู้การเกษตรจำนวน ห้า ฐาน ฐานที่ หนึ่ง การทำปุ๋ยหมักไม่กลับกอง ฐานที่ สอง เศรษฐกิจพอเพียง ฐานที่ สาม การปลูกพืชน้ำน้อย ฐานที่ สี่ การทำปุ๋ยพืชสด และฐานที่ ห้า การเลี้ยงกบในบ่อดิน
ไร่วริศราของเราเนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราเปิดมาเพื่อวัตถุประสงค์ในการให้กับ ประชาชนรอบๆ คนที่เป็นชาวชาวสวนชาวไร่ด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็มาเรียนรู้มาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำทฤษฎีเกษตรผสมผสานของในหลวงนะครับ ส่วนวันนี้ก็จะมีคนของกรมการเกษตรของเขตลาดกระบังแหละครับมาช่วยนะครับ มีทั้งเรื่องของการเอาปุ๋ย ไอตัวผสมน้ำหมัก ธรรมชาติชีวภาพนะครับ แล้วก็ยังจะมีเรื่องของการที่เรามาเลี้ยงกบ แล้วก็มีจุลินทรีย์มาช่วยในการทำให้ปรับสภาพน้ำให้มันไม่เน่า เพราะขี้กบมันจะมีการเน่า นะครับ แล้วก็เราต้องการให้ ชุมชนนักเรียนนักศึกษาโรงเรียนรอบๆนะครับ มหาลัยใกล้ๆมาเรียนรู้ มาเป็นที่เรียนรู้ด้วยร่วมกัน แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน ให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุด วัตถุประสงค์ของไร่ก็เป็นเท่านี้ เพราะว่าจริงๆแล้วพ่อแม่ผมเป็นชาวนา ก็เลยอยากจะสร้างตัวนี้ขึ้นมาให้เกิด ประโยชน์กับหนึ่งชาวนาเองสองก็คือคนที่ไม่ได้เป็นชาวนาคนที่เป็นคนเมือง เพราะตรงนี้ใกล้จากเมืองประมาณ สิบกิโล นะครับ อ่าก็จะให้คนเมืองได้มีปอดในการหายใจหรือในการอยู่กับธรรมชาติมากขึ้นเรียนรู้ธรรมชาติ
จุดดั้งเดิมที่นี่ก็คือการทำนาเป็นพื้นที่ที่เสื่อมโทรม นะไม่สามารถที่จะ ทำนาข้าวได้ดีเพราะ ดินมันหล่มนะครับทีนี้ก็เลยเกิดความคิดว่าอืมถ้าเรามาปรับสภาพเป็นไร่นาสวนผสมก็เลยริเริ่มจากการที่จะขุดร่องน้ำก่อน นะขุดร่องน้ำแล้วแปลงสวนให้ดูดีก่อนแล้วทีนี้เราถึง เอาต้นไม้ต้นกงต้นกล้วยทุกอย่างนะ มาเพื่อที่ปรับสภาพ ให้ทุกอย่างก็คือมีผลผลิตมีอะไรที่สามารถขายได้ตลอดปี ส่วนแปลงนาตรงที่เราทำได้ตรงนั้นเป็นพื้นที่นาที่เสื่อมโทรมเราพยายามปรับสภาพด้วยการใช้จุลินทรีย์ใช้ปุ๋ยคอกทุกอย่างทำเพื่อบำบัดดินให้ดีขึ้นทุกวันนี้สิ่งที่ผมกล้าทำหรือกล้าลุยมากกว่าเดิมเพราะหนึ่งทางสำนักงานเกษตรได้ลงมาให้ความรู้ความแนะนำ แล้วมาช่วยวัดน้ำช่วยวัดดินทุกอย่างเพื่อที่จะปรับปรุงให้มันดีขึ้น ผมขอขอบคุณมากเพราะว่านี่แหละเป็นจุดที่ทำไมไม่ปล่อยให้ผมอยู่โดดเดี่ยว นะลงมาสนับสนุนทุกอย่างในเมื่อสิ่งที่เราขอร้องทางสำนักงานก็ได้ลงมาช่วยเรา นี่แหละเป็นความภูมิใจที่เราทำและสามารถทุกอย่างมันสามารถดำรงชีวิตไปได้ เพราะทุกอย่างถ้าไม่มีการสนับสนุนไม่มีการให้ความรู้เราเองก็คงจะมองไม่เห็นเส้นทางเหมือนกัน
ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจของนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร หวังให้เกษตรกรในชุมชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พึ่งพาตนเองได้ สามารถนำความรู้ที่ได้รับจากแปลงต้นแบบไปปรับใช้ในพื้นที่ทางการเกษตรของตน เพื่อเป็นเกษตรกรที่เข้มแข็งต่อไปในอนาคต <laughs>